เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ deck สำหรับ Xyz Festival นะครับผมหรือว่า deck ปั๊มเพชรของ Xyz Festival นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่า deck นี้เนี่ยจบเร็วมากนะครับผมเพราะว่าเราไม่เน้นชนะนะครับผมเราเน้นแพ้ให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมเหตุผลก็คือ Xyz Festival นะครับผมไม่สนใจว่าเราจะชนะหรือจะแพ้นะครับผมจริงๆมันสนนิดเดียวแหละนะครับก็คือแพ้ได้50ชนะได้100นะครับแต่ถ้าเรามุ่งแต่จะชนะนะครับผมแม่งลำกันนานมากนะฮะดังนั้นเรามุ่งแพ้สิครับผมของจริงนะฮะแป๊บเดียวนะครับผมตาหนึ่งไม่เกิน3นาทีนะครับผมจบแน่นอนนะฮะนี่ครับผมมาถึงเนี่ยทำไงก็ได้ให้ life point เราลดหนักที่สุดนะฮะหมอบเข้าไปนะครับผมหมอบเข้าไปนะครับเผา life point นะครับลงเข้าไปนะครับผมคือการ์ดทุกใบเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเผา life point โดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมป้าบเข้าไปฮะเห็นไหมครับลดไปอีก1,000แล้วนะครับผม turn แรกกดไปแล้วครับ 5,000 นะครับผม ยังมีอันนี้อีกนะครับผมมีอันนี้จ่ายอีก 2,000 นะครับผมเราจะไปยอมเรา chain นะฮะ chain ปุ๊บจ่าย life point 2,000 นะครับผมนี่อย่าไปยอมปึ๊บเข้าไปนะครับผมเอาขึ้นมานะครับเป็นการเผาผลาญ life point นะครับผมบอกเลยว่าเกมนึงเนี่ยไม่เกิน5นาทีเนี่ยจบแน่นอน 100% นะครับผมฝั่งนู้นจะลำยังไงลำไปนะครับผมเห็นการ์ดเราปุ๊บมันต้องเริ่มชั่งใจแล้วมันจะลำต่อดีไหมหรือปล่อยจบ turn ดีนะฮะซึ่งอันนี้เขาปล่อยจบ turn ไปเลยนะครับอย่าไปกลัวนะฮะรีบขึ้นมานะครับตีซะหน่อยเป็นพิธีเป็นพิธีนะครับผม <laughs> ตีพอเป็นพิธีนะฮะ จบ turn นะครับผม ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม พร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้เริ่มใจตรงกับเราแล้วนะครับผมว่า ใช่สินะ ได้เลยนายต้องการสิ่งนั้นเราจัดให้เอาไป50แต้มนายเอาไป100นะครับผมแต่ด้วยความรวดเร็วของเราไม่ต้องลำเยอะนะครับผมไอ้พวกลำเยอะๆนี่เอาไว้ที่หลังนะครับไปเล่นใน rank เอานะครับ นี่คือกิจกรรมปั๊มเพชรนะครับผมแต่ถ้าใครจริงจังก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมก็เราเน้นปั๊มเพชรนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณชนะคุณได้100แต่ถ้าคุณแพ้คุณได้50แต่คุณใช้เวลาน้อยกว่านะครับดังนั้นเนี่ยปริมาณค่อนข้างสำคัญกับกิจกรรมนี้นะฮะอันนี้เขามาแบบตั้งใจเต็มที่นะครับผมเจอเราก็คงท้อนะครับ <laughs> เริ่มเคาะกันเล่นๆแล้วตอนนี้นะครับผมปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปตบมาตบมาจัดมาอีกนิดนึงนิดนึงพลังใกล้จะมาแล้วพลังมาแล้วพลังมาแล้ว มาแล้วจบมา จบไปนะครับเห็นไหมครับตาหนึ่งเนี่ยไม่เกิน5นาทีเนี่ยจบแล้วนะครับผมเล่นง่ายด้วยนะฮะคืออะไรที่มีลด life point เนี่ยโยนเข้าไปเลยนะฮะ นี่ครับผมแพ้ได้50นะครับผมแต่กิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าแพ้หรือจะชนะคุณก็ได้เพชรอยู่ดีนะครับผมดูรางวัลมันสิครับผม เนี่ยถ้าเราเล่นแบบจริงจังนะครับผมมันจะใช้เยอะมากเวลาเยอะมากเนี่ยกว่าจะได้เพชรครบนะครับนี่ฮะแต่ถ้าเราเล่นแบบไม่จริงจังนะครับผมเล่นแบบถล่ม life point ตัวเองนะครับผมคุณจะได้เพชรแบบแป๊บเดียวนะครับผมแล้วค่อยเอาเพชรไปลง rank อะไรก็ว่าไปนะฮะก็พยายามเลือกอ้าวใช่ไหม <laughs> พยายามเลือกมือแรกให้นะครับผมเพราะว่าถ้าเลือกมือแรกปุ๊บเราลงแบบเผา life point ไปเนี่ยเขาจะใจตรงกับเราทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นมือ2ปุ๊บเขาจะชั่งใจเอ๊ะจะลำดีไหมหรือไม่ลำนะครับผมอันนี้เมื่อกี้เลือกผิดนะครับผมมันเลยกลายเป็นมือ2นะครับผมก็เลยเสียเวลาเพิ่มขึ้นนะครับผมต้องรอดูเขาลำเพิ่มนะครับระหว่างนี้ก็คุยเรื่องการ์ดในมือเราไปก่อนนะครับผมก็ deck นี้เนี่ย ผมก๊อปปี้ฝั่งตรงข้ามมานะครับเพราะว่าไปเจอ deck ที่เขาก็สไตล์นี้เหมือนกันเราก็เลยเอ้ยนายลด life point เร็วนี่เราขอก๊อป deck เลยแล้วกันนะฮะ ก็การ์ดหลักๆนะครับผม ก็จะมีอันนี้ครับ Destruction of Destiny นะครับผม Destruction of Destiny นะครับผมก็ส่งการ์ด3ใบจาก deck ลงสุสานจ่าย life point 1,000 นะครับผมอันนี้มีจ่าย 2,000 นะครับผม Appointer นะครับ of the Red Lotus แล้วก็อันนี้จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับผม Cybernetic Fusion Support นะฮะส่วนอันนี้นะครับผมลงมาเนี่ยถ้าเราลงแบบไม่บูนะครับผมมันจะจ่าย life point เท่ากับ Attack ของมันนะครับผมส่วนใบนี้นะครับถ้าเรา flip summon ขึ้นมานะครับผมเราจะจ่าย Attack 1,000 เราจะจ่าย life point 1,000 นะครับผมก็เอาไว้เผา life point นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผมลำยาวเลยนะฮะก็ deck นี้บอกเลยว่าถูกมากๆครับผมเพราะผมเนี่ยไปก๊อปเข้ามาปุ๊บโอ้โหเห็น deck list เนี่ยมีแต่ normal กับ rare นะครับผมซึ่งเพชรที่เอาไว้ craft เนี่ยเรามีเหลืออยู่แล้วนะครับผม กดนี่โอ้โหไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไรเลยนะครับประหยัดมากๆนะฮะแล้วก็เน้นทำรอบเข้าไว้นะครับเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวพาไปดู deck list แล้วกันนะฮะมาหลุดจากการลำของเขามา turn เราสักทีหนึ่งนะครับผมเมื่อมาถึง turn เรานะครับผมขอเปิดด้วยนี่ก่อนเลยครับ Cybernetic Fusion นะครับผมจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับผมลงใบนี้เข้าไปนะครับผมปุ๊บไม่บูชายันนะครับผม แล้วก็ลงใบนี้เข้าไปนะครับผมปุ๊บปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าจบแน่นอนใน turn หน้านะฮะขอจบ turn นะครับผมและตรงนี้ก็จ่ายไปอีก 2,400 นะฮะปาบเข้าไปนะครับผมตอนนี้ life point เหลืออยู่ 1,600 แล้วนะฮะนี่จ่าย 2,000 นะครับผมรอฝั่งตรงข้ามลงการทั้งนิดนึง battle phase แล้วครับผมเฮ้ยเราจะไม่ยอมตายด้วยน้ำมือของนายหรอก เปิดใบนี้เข้าไป แล้วเปิดเพิ่มเข้าอีกใบหนึ่งเฮ้อ คนเรามีศักดิ์ศรีลำนานแล้วยังไงเราจะตายด้วยตัวเอง เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยจบเร็วไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับ deck Xyz Festival นะครับผมก๊อปมายันชื่อ deck นะฮะ ก็จะมี D-Boy นะครับผม3ตัวนะครับ Flip Summon จ่าย 1,000 ตาม Special Summon นะครับผมแล้วก็จะมี Giant Kosaki นะครับมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับลงไปปุ๊บเนี่ยจ่าย life point 2,500 ก่อนเลยแล้วก็มอนตายทันทีนะครับผมอันนี้จ่ายง่ายนะครับผมแล้วก็จะมี Mid Arc Field นะครับผมก็อันนี้จบ turn จ่าย 1,000 นะครับผมก็ทำลายการนี้ก็คือลงแบบไม่บัวนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ 2,500 เหมือนกันนะครับผมลงแบบไม่บูนะฮะอันนี้จ่าย 1,000 นะครับผม max size card นะครับอันนี้จ่าย 1,000 นะครับผมเลือกเผ่าเลือก ธาตุนะครับผม อันนี้เอาไว้แก้มือเน่านะครับผมไม่ได้มือเน่าหรอกนะครับเราแค่อยากหาการ์ดลด life point ที่มันหนักกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับจ่ายพันอาจจะไม่มันไปหาที่มันจ่าย 2,000 3,000 ดูนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมให้เขาจั่วการ์ดไปเลยนะครับผมโยนมาปุ๊บใครจั่วก็ได้นะครับจะเขาจั่วเราจั่วก็ได้ฮะเร่งให้นะครับ อันนี้ก็ส่ง 3 ใบใน deck ลงสุสานนะครับผมแล้วก็ special summon แต่ถ้าไม่มีอะไรให้ summon ก็จะเสีย life point 1,000 ตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือนะครับตูนเวิลด์นะครับผมลงไปจ่าย 1,000 นะครับผมไซเบอร์เนติกจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับผมโยน 3 ใบนะครับผมก็ จ่าย 1,000 ตามการ์ดเวทหรือการ์ดกับดักที่ลงสุสานโดยวิธีนี้นะครับผมก็คือโยนลงไป 3 ใบนะครับเนี่ยไหลมันนะครับอันนี้จ่าย 2,000 นะครับผมเปิดบนมืออันนี้ต้องมีการ์ดบนมือ 1 ใบนะอย่างน้อยให้เปิดเอาไว้ให้ดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไม่ได้นะฮะอันนี้จ่าย 2,000 นะครับผม special summon มอน 1 ตัวขึ้นมาตั้งป้องกันนะฮะ แล้วก็นี้จ่าย 1,000 เอาไว้แก้ trap ตัวเองเล่นนะครับก็นี่แหละครับผมเห็นไหมครับมีแต่ rare normal นะครับผม rare normal ลอย normal นะครับผมโอ้ชอบมากนะครับผมประหยัดสุดๆนะฮะนี่ใช้ คือไม่มีสักใบเลยนะ deck เนี่ย ไปก๊อปเขามาปุ๊บแล้วก็เนี่ยนั่ง craft แป๊บๆเดียวเนี่ยครบแล้วนะครับผม นี่แหละครับผม deck ปั๊มกิจกรรมนะครับผมและนอกจากในหน้านี้แล้วใช่ไหมครับที่มี reward list แล้วใช่ไหมครับมันก็ยังมีอันนี้ด้วยนะ ตรง achievement นะครับผม mission เนี่ยมันก็จะมี mission ของกิจกรรมด้วยนะครับผมนี่ฮะด้านล่างนี่เห็นไหมครับเต็มเลยนะครับผมโอ้โหของแน่นๆนะครับผม ไม่เอาไหวเหรอครับผม เนี่ยนะครับประหยัดเวลาสุดๆนะฮะก็สามารถไปลองหามาทำกันได้นะครับผม deck ทำไม่ยากนะครับผมก็ลองไปค่อยๆ craft เอาดูนะครับผมง่ายมากๆนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ